ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เปิดดวงเดือนพฤษภาคม 2565 ทั้ง 12 ราศี ราศีใดมีเกณฑ์มีเงิน มีโชคลาภ มีงานรุ่งเรือง โดดเด่นเป็นที่ยอมรับ ราศีใดต้องระวังสุขภาพ และอาจมีเจ็บป่วยจากโรคแปลกได้ หรือความรักในบางราศีอาจจะไม่สมหวังดังใจก็เป็นได้ โดยหมอลักษณ์ราชสีห์ เริ่มจากราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ดวงชะตามีจุดพลิกผันหลายอย่างที่เป็นไปในความตั้งใจและไม่ตั้งใจ ก่อน 17 พฤษภาคม คุณจะเกิดโชคลาภ โอกาสที่จะทำให้อะไรที่ปรารถนาสำเร็จ จะมีโอกาสทำให้ได้ปุ๊บปั๊บรับโชค มีช่องทาง มีความสำเร็จ พอเลยวันที่ 17 พฤษภาคม จะเป็นดาววินาศกับตัวเอง เพราะจะไม่ได้ดั่งใจ ราศีเมษ ฉะนั้นจะทำอะไรให้ทำเลย ไม่ต้องรอ ตั้งแต่บัดนี้ เพราะวันที่ 17 พฤษภาคม ดวงจะเปลี่ยนไปถึงปลายเดือน คุณมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชค ลุยสุดกำลัง สู้สุดชีวิต มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสซุกซ่อนอยู่ แต่เราต้องมีกำลังใจ ลุกขึ้นมาทำ การเรียนสมองไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่ การงานมั่นคงดี รู้อยู่แก่ใจ งานโคจรเด่นตั้งแต่ปี 63 ถึง 66 ทำไปเถอะมั่นคงแล้ว ความรักมีความลึกลับซับซ้อน มีความตื่นเต้นในความสัมพันธ์ มีบรรยากาศที่เปลี่ยน สุขภาพระวัง เรื่องโรคประจำตัว ไหว้พระเสาร์ทรงเสือจะเป็นมงคล ราศีพฤษภ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน เป็นช่วงที่ดีที่ประสบความสำเร็จ ให้คุณออกกำลังกาย ทำตัวเองให้มีกำลังคึกคักอยู่เสมอ เพื่อสลัดการติดขัด ดวงการเงินของคุณโคจรในมุมที่เงินเกิดจากงาน หลัง 3 พฤษภาคม ดาวการเงินถอยหลัง จะมีเหตุจำเป็นให้ต้องจ่าย ทั้งค่าบ้าน ค่าซ่อมรถ ค่ารถ ค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือที่เรียกว่าเป็นรายจ่ายที่ทำอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องห่วง จะมีมุมให้เกิดรายได้ขึ้นมา ประสบความสำเร็จ ใครว่าอะไรไม่ต้องไปฟัง ก่อนวันที่ 15 พฤษภาคม อะไรที่เคยได้ เคยมี จะไม่ได้ซะอย่างนั้น ต้องให้มีทางลับ หรือทางที่ไม่เคยไป โชคจะมา หลัง 15 พฤษภาคมไปแล้วดวงจะเปิด จะมีช่องทาง มีแสงสว่างเกิดขึ้น หลัง 23 พฤษภาคม ดวงการเงินจะเดินหน้า ทำให้ล่ำซำ ทุกอย่างต้องรอเวลา การงานต้องระวัง เรื่องการถูกฉ้อโกงใส่ร้าย การเงินอย่างที่บอกจะโดดเด่นหลังกลางเดือนไปแล้ว ความรักหมดแรงอ่อนกำลัง คู่ของคุณก็พลอยหมดกำลังใจไปด้วย ราศีมิถุน 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม เป็นเดือนที่โดดเด่นมาก เงินทองจะประสบความสำเร็จสมปรารถนา เดือนพฤษภาคม ดวงมาฟ้าเปิด สำหรับคนทำดีที่ยังไม่เกิดผล ขอให้เป็นคนดียึดมั่น ไม่พูดส่อเสียดหรือหยาบคาย ไม่โกหกเพ้อเจ้อ มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์มีโชค เลข 4 มาแน่ ในวันที่ 16 พฤษภาคม มีเกณฑ์สมัครงาน และได้งานที่ดี ซื้อง่ายขายคล่อง มีดาวเกตร่วม ให้อธิษฐานขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินจะได้ดี งานจะเดินหน้า ดาวจะเปิดให้เกิดสภาพปลอดโปร่ง หลัง 17 พฤษภาคมไปแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม อาการเหนื่อยหรือเฉื่อยชาให้เลิกซะ วิธีการเสริมโชคลาภของคุณ ใจต้องเป็นใหญ่ ใจต้องเป็นประธาน จงเกิดกำลังใจและมีความหวัง การเรียนจะเบื่อจะเซ็ง ลองเปลี่ยนวิธี อย่างการอ่านหนังสือ หากอ่านกลางคืน แล้วง่วง ก็เปลี่ยนเป็นนอนเร็ว แล้วตื่นมาอ่านตอนเช้าดู การงานเด่น ขอให้เป็นคนดี เริ่มต้นได้ การเงินมีเงินทองไหลมาเทมา ความรักดี เกื้อกูลมีความสุข ราศีกรกฎ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม เป็นเดือนแห่งโชคลาภและความสำเร็จสำหรับคุณในวิบากกรรมที่ผ่านมาที่ต้องรับผิดชอบ ครอบครัว ลูกเมีย สามี พ่อแม่แก่ หรือเรื่องบ้าน ทำให้ปวดหัว และเป็นมาตั้งแต่ 8 เมษายน นับตั้งแต่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไป เงินทองที่ติดขัดจะไหลมาเทมาไปอีก1 เดือนที่ผ่านมาเงินเหมือนจะได้ แต่ก็ไม่ได้ เพราะราหู เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไป เหลือเพียงสมบัติโชคลาภมากมาย จะมีโอกาสและเรื่องดีๆเกิดขึ้น การเสี่ยงโชค 5 9 3 การงานที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์มรณะ ก่อนหน้านี้ 45 วัน งานหดเงินหาย ท่องไว้เมื่อผ่าน 17 พฤษภาคม งานจะเจิดจรัส งานจะโคจรเข้าร่วมดีที่ตั้งเป้าไว้จะทำได้ ฟ้าเปิดดี ความรักต้องเตือนเหมือนเดิม พยายามหาที่แปลกใหม่ และพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศ ในส่วนของคนที่มีคู่ บางคู่มีความลับซ่อนเร้นต่อกัน อาจจะถูกจับได้ต้องระวัง ราศีสิงห์ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ตั้งแต่ 8 เมษายนนับไป1 ปีที่เคยสำเร็จจะไม่สำเร็จต้องระวังต้องคิดให้ดีให้ละเอียดรอบคอบระวังเกิดการผิดพลาดต้องตั้งสติและเรื่องเดียวที่ทำให้กระชุ่มกระชวยไปได้คือการที่จะได้มีคนรักมีโอกาสเจอคนรักในเดือนพฤษภาคม โชคลาภเดือนนี้ 0 8 4 ที่สำคัญการงานมุมความสำเร็จจะประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ต้นปีการงานจะมั่นคงและจะเป็นหลักได้ตั้งแต่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปแนะนำให้พกของขลังเสริมมงคลคือลูกนิมิตพระราหูเหรียญพระราหูห้อยคอ ราศีกัน 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม เป็นเดือนที่มีดวงชะตาแปรปรวนมากที่สุดดาวเล็งเป็นมรณะมีทั้งเกิดและดับเป็นดาวที่แปรปรวนสุดๆก่อนวันที่ 15 พฤษภาคมต้องรอบคอบให้มากตื่นตัวตื่นรู้ดวงชะตาคนดวงตกให้ไหว้พระราหูมีเกณฑ์ติดโควิดมีเกณฑ์แต่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นให้ระวังป้องกันความรักเรื่องของเพื่อนพึ่งพาได้ดาวที่ให้โชคเด่นชัดเลข 5 9 การเงินมีเกณฑ์เสียเรื่องรายจ่ายจะพ้นเคราะห์ 19 มิถุนายนไปแล้วพบพระราหูจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้ ราศีตุล 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน เป็นเดือนที่ยังขวางโลกท้าทายโลกให้คิดใหม่ทำใหม่ต่อสู้ดิ้นรนมีอุปสรรคแต่สู้ได้ถ้าคุณเป็นคนดีอยู่นิ่งในพื้นที่คุณจะไม่มีปัญหาเหนื่อยหน่อยไม่เป็นไรมันเป็นปกติตามดวงแต่จะเกิดผลดีดาวพฤหัสบดีมีบุญช่วยตอนนี้ระวังดาวการเงินเป็นพินทุบาทถึง 17 พฤษภาคมแปลว่ามีรายจ่ายอึดอัดติดขัดบริหารรายจ่ายหน่อยแต่หลัง 17 พฤษภาคมเงินที่ได้ยากแม้จะยากก็จะได้ คุณจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดความนิยมชมชอบจะมีเรื่องราวทำให้มีคนรักขอให้คิดและทำดีถ้าจะเสี่ยงโชคมีโอกาสส่วนเรื่องการเงินมีโอกาสที่จะได้เงินที่ได้ยากเขาว่าจะซื้อเขาว่าจะให้หลัง 17 พฤษภาคมจะได้ได้ยากแต่ได้หลัง 25 พฤษภาคมระวังเจ็บป่วยตามดวงชะตาแต่ก่อนคือคึกคักมีกำลังทำก่อนที่จะมีปัญหาความรักโคจรอยู่ในมุมห่างเหินห่างไกลพินทุบาทปกติใกล้ก็มีปัญหาไกลก็คิดถึงกันใครที่เป็นคนโสดครองตนให้โสดต่อไป ราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม จะมีโปรเจกต์มีโครงการ มีโชคลาภที่เกิดขึ้น จะได้เงินก้อนใหญ่ ได้ทุกอย่าง ทั้งเงินเดือนโบนัส เงินเสี่ยงโชค 3 9 5 เป็นเลขให้คุณกับพิจิกตลอดเดือน ความรักดูคึกคัก ตั้งแต่ต้นเดือนถึง 24 พฤษภาคม เพราะดาวศุกร์เป็นมหาอุด คนรักจะมีกำลังคึกคัก กระชุ่มกระชวย มีความสุข หลัง 15 พฤษภาคมไปแล้ว ชาวพิจิกมีโปรแกรมเดินทาง มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ราศีธนู 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม เป็นคนมีเป้าหมายชีวิต คุณต้องเลิกหมดกำลังใจ เพราะราศีคุณพลิกฟื้นดีขึ้น หลัง 8 เมษายนที่ผ่านมา เพราะดาวประจำตัวได้เกณฑ์เจริญรุ่งเรือง แม้ว่าชาตินี้จะต่ำต้อย มีเกณฑ์เป็นผู้มีฐานะทั้งยศ ตำแหน่ง ทรัพย์ ถึง 8 เมษายน 66 มีเกณฑ์มีบ้านมีรถ มีที่ดิน หรือจะขายบ้านขายรถ ขายที่ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้าโดดเด่น จะมีโชคที่อยู่อย่างยาวนาน คือเลข 7 มีเกณฑ์รวย มีเงินได้ทรัพย์ ระวังเรื่องการเจ็บป่วยแปลกด้วยกรรมวิบากของตนเอง ขอขมากรรมต้องรู้จักสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด ระวังกรรมย้อนมาเข้าตัวเรา เรื่องที่คุณหนักใจคือเรื่องภาระหน้าที่การงาน ให้วางแผนหาทางออกหลังกลางเดือนไปแล้ว ราศีมังกร 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ดวงดี ดาวจะมีการโยกหน้า ราศีมังกร จะได้มิตรดี งานดี เพื่อนดี ความรักเงินทอง สิ่งต่างๆ เกื้อกูลให้ประสบความสำเร็จ สิ่งที่ต้องระวัง ข่าวลือเรื่องเสียหาย คดีความ หรือเรื่องที่ทำให้เสียหาย เมาอย่าขับ ให้ทุ่มเทกับเรื่องการงาน มีโอกาสประสบความสำเร็จ งานจะขยับขยาย มีช่องมีทางมีความสำเร็จ 6 3 5 9 เลขเด่นของคนราศีมังกร ความรัก มิตรจะช่วยเหลือเกื้อกูลไปทั้งเดือนเลยทีเดียว ราศีกุม 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม มีมุมดวงชะตาได้เงินก้อนใหญ่หลัง 17 พฤษภาคม การเงินโดดเด่น 3 5 9 มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง มีความสำเร็จ ที่สำคัญ การงานจะประสบความสำเร็จ งานจะนำมาซึ่งการเงิน ก่อน 17 พฤษภาคม ดี ฟันธง ความรักอาจมีปัญหาขัดแย้ง เรื่องกรุบกริบเล็กน้อย หลัง 15 พฤษภาคม ปัญหาทั้งหมดจะคลี่คลาย การเงินมีโอกาสรวย ตั้งตัวได้เลยทีเดียว ราศีมีน 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน เดือนแห่งการเริ่มต้นจากปิดมาเป็นเปิดหลัง 17 พฤษภาคม คิดอะไรทำอะไรให้เปิดออกหน้าออกตัว เงินจะไหลมาเทมา เงินทองทับตัวอ้วนจนรวย รวยจนอ้วน งานกำลังเข้า โดดเด่นอยากให้ขยัน ลุยเปิดหน้าเปิดตัว 6 8 0 เลขเด่นขอให้มีโชคมีลาภ ต้องบูชาพญานาค ความรักจะมีความสุขมาก ความรักสดชื่นมาก จังหวะชีวิตดีขึ้น ที่ผ่านมาเจ็บป่วย ต่อจากนี้จะหายเจ็บป่วย เรื่องราวเกี่ยวกับงาน จากนี้ให้รู้ว่างานจะมา สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ